สวัสดีครับผมสมจิต วันนี้จะมา
สวัสดีครับผมสมจิต
iPhone ผีสิง ตั้งดูนะสวัสดีครับ
ครับเรามาดู โทรศัพท์ iPhone นะครับ ของดี เจเก่งไข่จันนะครับ
ไม่ค้าง
มันต้องมีพลังงานบางอย่าง
ศูนย์
อะไรอยู่ในนี้แน่นอนนะครับ
อาร์
เริ่มแล้วครับ ดูนะครับไม่มีใครจับนะครับ
ไม่ไป
เงียบครับ อันนี้ไม่อยากออกโซเชียลครับ
โอเค
ผี iPhone มาแล้วครับ มาแล้วครับผี iPhone ไปแล้วครับ เอาแล้วครับไม่มีใครจับแล้วดูนะครับ
มึงโทรหาเนี่ย
เอาแล้วครับ iPhone ครับ
ผีแม่งไม่มีตังค์จะยืมโทรศัพท์
เอาแล้วครับกดเบอร์ด้วยครับเป็นไงครับโทรแล้วครับ โทรแล้วครับ
วางก่อนไปยืม